ติดตามกันต่อนะครับรู้ทันสู้ฝุ่นควันไฟป่านะครับอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ของเฮานี่แหละนะครับแผนบริหารจัดการเชื้อเพลิงในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ยังเป็นไปตามเป้าครับแต่ก็พร้อมปรับเปลี่ยนหากมีกาฝุ่นละอองนั้นมันสูงขึ้นครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับนายอิสระสิริสายาตผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้เปิดเผยนะครับว่าหลังจากที่จังหวัดเชียงใหม่ต้องเผชิญกับค่าฝุ่นละอองขนาดน้อย พี เอ็ม สองจุดห้า เกินค่ามาตรฐานต่อเนื่องถึงสองวันก่อนที่จะมีฝนตกในพื้นที่โดยทีมวิจัยจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้บอกนะครับว่าร้อยละห้าสิบเป็นฝุ่นควันที่ลอยมาจากพื้นที่อื่นขณะที่จำนวนฮอตสปอตก็ว่าจุดความร้อนสะสมระหว่างหนึ่งมกราคมถึงสองมีนาคมมีจุดความร้อน หกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า จุดถือว่าลดลงหากเทียบกับในปีที่ผ่านมานะครับที่มีนักกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน จุดยังเป็นไปตามเป้าหมายของทางจังหวัดเชียงใหม่ที่ต้องการลดจุดความร้อนให้ต่ำกว่าร้อยละยี่สิบห้าครับ
เจ้าที่หันก็เป็นการทำงานของเจ้าหน้าที่โดยสำหรับการบริหารจัดการเชื้อเพลิงของจังหวัดเชียงใหม่เปิ่นแบ่งเป็นสองโซนก็คือโซนใต้ช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์กับโซนเหนือช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายนสรุปผลการบริหารจัดการเชื้อเพลิงก็มีผู้ขอลงทะเบียนจัดการเชื้อเพลิงไปกว่า เก้าแสนให้พิจารณารับทราบคำร้อง สี่แสนแปดหมื่น ให้ด้วยกันแล้วก็มีการดำเนินการบริหารจัดการเชื้อเพลิงไปแล้ว สองแสนหนึ่งหมื่น ให้นะเจ้าเป็นไปตามแผนแต่ก็อาจจะต้องมีการปรับช่วงเวลาตีเหมาะสมตามสถานการณ์หากค่าฝุ่นละอองเพิ่มขึ้นหรือว่ามีฝนตกในพื้นที่ในส่วนของมาตรการชิงเก็บลดเผาตีเก็บใบไม้ออกจากป่าลดเชื้อเพลิงสะสมในเตือนนี้ก็ดำเนินการไปแล้วประมาณสองร้อยห้าสิบตันซึ่งก็นำไปจ่ายประโยชน์ไปเป็นปุ๋ยหมักก็ได้ไปขายให้บริษัทเอกชนก็ได้แล้วก็นำไปแปรรูปเป็นถ่านอัดแท่งแล้วก็พร้อมจะขยายผลความสำเร็จในมาตรการนี้ต่อไปตัวนะเจ้า